กว่า 5,000 ปีมาแล้วที่คนจีนได้ใช้สมุนไพรในการรักษาโรคภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยแบ่งการรักษาออกเป็น2วิธีคือ รักษาภายใน คือการรับประทานยาที่ทำมาจากสมุนไพร และการรักษาภายนอก คือการฝังเข็ม การประคบด้วยสมุนไพร และการนวดกดจุด นอกจากสามัญชนคนธรรมดาที่เจ็บป่วย จะใช้สมุนไพรในการรักษาตัวเองแล้ว ในราชสำนักจีนรวมถึงฮ่องเต้และเหล่าขุนนางต่างๆ ก็ได้ใช้สมุนไพรในการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยเช่นกัน และด้วยสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมของสมุนไพรจีน จึงทำให้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม คือหนึ่งในยารักษาโรคที่เป็นสูตรพิเศษ ที่ได้มาจากหมอหลวงในราชสำนักจีนโบราณตั้งแต่สมัยราชวงศ์เชง โดยเป็นสูตรที่เป็นมรดกตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเป็นยาที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรจีนกว่า 67 ชนิด แต่หัวใจหลักของส่วนผสมในยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม นั้นก็คือสมุนไพรชั้นเลิศ 5 ชนิดด้วยกันคือโสมเกาหลี โสมเกาหลีนั้น เรียกกันว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลยทีเดียวครับ เพราะสรรพคุณของเจ้าโสมเกาหลีนั้น สามารถชะลอความแก่ ลดน้ำตาลในเลือด กระตุ้นประสาทส่วนกลาง ต่อต้านความเครียด และยังสามารถใช้เพื่อบำรุงกำลังได้อีกด้วย โสมนั้นเป็นพืชที่มีรากอ้วน โตช้า ปลูกยาก ดังนั้นจึงมีราคาแพง โสมจะเจริญเติบโตได้ดีในภูมิประเทศที่มีอากาศหนาวเย็น เช่นที่จีน เกาหลี และญี่ปุ่น แต่โสมที่มาจากเกาหลีนั้นจะมีคุณภาพดีที่สุด นอกจากโสมเกาหลีแล้ว ส่วนประกอบสำคัญอีกหนึ่งอย่างในยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมก็คือโสมอเมริกา โสมอเมริกานั้นพบครั้งแรกที่ประเทศแคนาดา ทวีปอเมริกาเหนือ ในตัวโสมอเมริกานั้นจะมีสารออกฤทธิ์ที่เรียกว่าจินเซนโนไซด์ ซึ่งมีสรรพคุณในการกระตุ้นประสาทส่วนกลาง ต่อต้านความเครียด เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดความดันโลหิตได้อีกด้วย ตังกุยเท่า มีที่มาจากมณฑลเสฉวน แถบทางเหนือของประเทศจีน ใบสดของมันเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงเลือด ขับเลือดเสีย ช่วยให้กระปี้กระเป๋า และส่วนหัวของมันเมื่อตากให้แห้งแล้วนำไปปรุงเป็นยาจีน กินเป็นยาบำรุงกำลัง ช่วยเพิ่มกำลังได้เป็นอย่างดี หมอหลวงในราชสำนักนำสมุนไพรชนิดนี้ปรุงยาให้กับฮ่องเต้ทานเป็นประจำ ชาวจีนนิยมกันมาก ตั้งถังเช่าหรือหญ้าหนอน เป็นสมุนไพรชั้นดีและเป็นที่รู้จักกันมาช้านาน ซึ่งมีที่มาจากประเทศจีน สาเหตุที่เรียกกันว่าหญ้าหนอนก็คือ ฤดูร้อนจะมีลักษณะเป็นต้นหญ้า ส่วนในฤดูหนาวนั้นจะมีลักษณะเป็นตัวหนอน เราจึงเรียกกันว่าหญ้าหนอน ส่วนในสรรพคุณของมันมีมากมายหลายอย่าง ทั้งบำรุงตับ ไต รักษาปอด บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ รวมไปถึงช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศได้ดีอีกด้วย และด้วยสรรพคุณมากมายของมันทำให้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละหลายแสนถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียว คักฮก มีชื่อเรียกเต็มๆว่า เจียเล่งเท่าหงบ๊วยคักฮก ซึ่งได้ชื่อว่ารากหญ้าวิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติบำรุงไต เสริมสร้างฮอร์โมน บำรุงปอด ทำให้ปากและคอชุ่มฉ่ำตลอดเวลา ป้องกันโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ถิ่นกำเนิดของเจ้าคักฮกนั้นอยู่ระหว่างซอกเหว ซึ่งด้านล่างของเหวจะเป็นลำธาร จะขึ้นอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีนเท่านั้น เวลาจะเก็บต้องใช้สลิงโรยตัวลงไปเก็บ นั่นจึงทำให้ราคาของมันสูงมากเช่นกัน เมื่อคุณสมบัติจากสมุนไพรชั้นเลิศทั้ง 5 ชนิด บวกกับสมุนไพรชั้นดีอีก 62 ชนิดแล้วทำให้ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม มีสรรพคุณช่วยฟื้นฟูผู้ที่เป็นโรคร้ายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม จะมีสรรพคุณในการฟื้นฟูร่างกายจากโรคต่างๆแล้ว ยังสามารถใช้ดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย นั่นก็เพราะสรรพคุณชั้นเลิศของสมุนไพรที่บรรจุอยู่ในนั้น ในส่วนของการฟื้นฟูนั้น ตัวยาของยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมจะเข้าไปทำปฏิกิริยาต่อผู้ที่เป็นโรคต่างๆ ภายในร่างกาย เช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ตัวยาจะเข้าไปล้างไขมันในหลอดเลือด เพื่อไม่ให้ไขมันเข้าไปอุดตันในเส้นเลือด ทำให้ระบบเลือดหมุนเวียนได้ปกติ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ตัวยาจะเข้าไปทำลายการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง โรคเบาหวาน ตัวยาในยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมจะเข้าไปล้างน้ำตาลในเลือด และจะช่วยฟื้นฟูตับอ่อน ให้ค่อยๆทำงานจนเป็นปกติ โรคความดันโลหิตสูง ตัวยาสมุนไพรในยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมจะช่วยล้างไขมันในเส้นเลือด รวมทั้งช่วยทำให้หลอดเลือดนิ่ม และปรับความดันโลหิตจนเป็นปกติ และนี่คือผู้ที่เคยสัมผัสกับโรคร้าย ที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในอดีตให้พวกเราได้รับรู้ และพวกเขาได้ผ่านช่วงเวลาอันทุกข์ทรมานเหล่านั้นมาแล้ว